สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะพี่น้อง วันนี้ฤกษ์ดีนะคะ นำเลขวิ่งมาให้เนาะ ก็มาหนึ่งอย่างก่อนแล้วพรุ่งนี้มาอีกนะคะ ค่อยๆ งวดนี้ก็ให้ข้างบนพี่น้องก่อนแล้วก็เผื่อว่าพี่น้องจะได้เอาไปหาซื้อเลข3ตัวเนาะลอตเตอรี่นะคะ ขอเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้นะจะได้หากันเจอนะคะจะได้มีอะไรก็จะได้ทักกันเข้ามาแล้วก็ท่านใดที่คอมเมนต์อะไรอยากได้อะไรอยากได้กาแฟหรือว่าน้ำหอมอะไรก็แล้วแต่พี่น้องให้เบอร์ไว้นะคะถ้าโทรไม่ติดนะ ก็ตามนี้เนาะ 0624513242 0945985978 เบอร์โอนไทยพาณิชย์นะคะ 814-279-3567 พี่น้องเข้ามาพี่น้องแคปไว้ได้เลยนะเผื่อว่าท่านพี่น้องท่านใดเข้ามาใหม่หาอาจารย์ไม่เจอ เพราะว่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะใน YouTube เนี่ยมันก็บางทีไม่ได้กดติดตามก็จะมีอะไรที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆบางทีก็พี่น้องท่านบอกหากันไม่เจอแล้วก็ขอบอกพี่น้องใน VIP ด้วยนะ เดี๋ยวก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตกันซะก่อนเนาะ คือ อาจารย์ ตามกติกาก็คือให้หวยนะให้หวยคือได้เล่นได้เลยเล่นได้เลยนะให้หวยไปเนี่ยคือ ก่อนหวยออก7วันเนี่ยอาจารย์จะให้หวยไปแล้วก็ อันนี้พูดแรงหน่อยเพราะว่าไม่งั้นก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย คือให้พี่น้องอะไม่ใช่นั่งอยู่คือนั่งรอหวยอย่างเดียวคืออยากได้อะไรในเนี้ย เนี่ย ไม่ใช่มาสั่งการว่าเอาเลขอันนี้เข้าไปให้หน่อยเอานั่นเข้าไปให้หน่อยพี่น้องอาจารย์ไม่ได้มี จะต้องมาดึงใน YouTube เนี่ยไปให้พี่น้องนะอาจารย์มีหน้าที่ให้หวยวันก่อนหวยออกเอาไปเล่นคือให้หวยบนล่างหวย ให้เล่นหวยเท่านั้นไม่ได้มามีอะไรในเนี้ยจะต้องเอาเข้าไปให้เอาเข้าไปให้ขนเข้าไปพี่น้องกรุณาออกมาหน่อยนะออกมาดูเอาอยากได้เลขอะไรตรงเนี้ยออกมาดูเอาไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่คือไม่ต้องมาสั่งว่า ต่อจากนี้ไปเอาเลขนี้เข้ามาให้หน่อยเอาเลขนั้นเข้ามาให้หน่อย เพราะว่าอาจารย์บอกไว้ว่าให้นั่งรออย่างเดียวไม่ใช่ พี่น้องไม่ได้นั่งรออย่างเดียวพูดเหมือนกติกาว่าคุณต้องนั่งรออยู่ใน YouTube อยู่ในไลน์นั้น พี่น้อง เดี๋ยวมันจะซะก่อนนะก้าวไกลหน่อยเนาะเข้ามาดูอยากเห็นอะไรเนี่ยอย่างอาจารย์ลงอะไรไว้เนี่ยพี่น้องเข้ามาดูเข้ามาดูนะเข้ามาดูพิจารณาว่าคืออะไรอยากได้อะไรมันมีอะไรเนาะ อันนั้นน่ะคือคัดหวยเข้าไปให้เล่นเลขน้อยสุดเอาเข้าไปให้เล่น สำหรับคนที่ ไม่อยากศึกษาในเนี้ย แล้วก็ไปเล่นเนาะ ไปเล่นเล่นได้เลย อันนั้นคือเล่นได้เลย หวยมี3ตัวหวยวิ่ง อันนั้นก็เยอะแล้วนะพี่น้อง หวย3ตัว2ตัววิ่งบนล่างนะ อาจารย์จัดให้แล้วให้เข้าไปเล่นอย่างเลย แต่พี่น้องอยากได้อันนี้เอามาทำเป็นหลักนี่เอามาพี่น้องกรุณาออกมาดูแล้วก็ช่วยมาเป็นกำลังใจมากดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์บ้างก็ยังดี ไม่ใช่ว่า <laughs> นั่งอยู่เฉยๆแล้วก็สั่งกันอาจารย์ไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแอดมินเขาไม่ทำให้นะเขาก็จะคอยส่งหวยว่าอาจารย์ทำหวยให้เสร็จแล้วเนี่ยของ VIP เนี่ยส่งให้ทุกคนเท่านั้นเองนะ แล้วก็ ไม่ต้องมาสั่งว่า ช่วยเอาเขียนอันนี้เข้าไปให้ด้วยเต็มหน้ากระดาษพอดีพี่น้องเอาแค่เด่นๆเอาดังๆเอารวยๆดีกว่าเนาะเอาแค่นั้นตามนั้นอาจารย์ก็จะบอกตามนั้นนะอาจารย์ไม่พิมพ์อะไรเติมเข้าไปอีกแล้วนะใน VIP ให้รวยๆปังๆแค่เลขที่ส่งให้เท่านั้นนะเลข2ตัว3ตัวเลขวิ่งนะคะ เท่านั้นเองนะอาจารย์ให้เท่านั้น จะไม่มีเอาไอ้นู่นมามีไอ้เลขตรงนี้อันนี้อาจารย์จะไม่ทำแล้วก็ไม่ต้องสั่งนะคะอ่ะคุยกันจบเนาะ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะสำหรับน้ำหอมอ่ะ พี่น้องเมื่อวานก็คนละ3ขวดบ้าง2ขวดบ้าง รอนะคะ ของบางตัวมันหมด อาจารย์ก็เลยรอบางกลิ่นมันหมดก็เลยรอเพราะว่ามันมี10กว่ากลิ่นนะบางคนสั่ง หลายอาจารย์ก็พูดไม่ได้ตรงนี้นะ พูดไม่ได้ แต่ยี่ห้อทุกยี่ห้อดังๆอ่ะตรงนี้หมดเลยแล้วก็จะเป็นแบรนด์ของอาจารย์เนี่ยอันนี้อาจารย์ใช้อาจารย์ก็เลยมาให้พี่น้องดู อ่ะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลืม ถ้าจะสั่งรีบเพราะว่าโปรจะหมด โปรลดราคาจะหมดมันจะขึ้นมาก็ทีนี้ขวดหนึ่งก็จะเป็นพันกว่าเพราะฉะนั้นตอนนี้ราคาถูกราคาโปรโมชั่นพี่น้องสั่งนะคะ แล้วก็พี่น้องถามในกาแฟใน YouTube เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าจะถามข้างนอกให้ทุกคนรู้ว่าราคาเท่าไหร่อาจารย์ไม่ปิดบังหรอกค่ะราคาเนี่ยราคา200กว่าบาทนะ200กว่าบาท สั่งเยอะๆ10กล่องอ่ะขึ้นไปอาจารย์จะไม่คิดค่าส่งนะคะ แล้วก็ การันตีว่า อย่างน้ำหนัก80กว่าแล้วสูง150กว่าควรที่จะลดนะถามมาว่า น้ำหนักเยอะ80กว่า อายุมากด้วย 50-60 เนี่ยมันไม่สมควรที่จะมีน้ำหนักขนาดนั้นเพราะว่าร่างกายเรา มันรับน้ำหนักไม่ไหวกระดูกเราพรุนอยู่แล้วอะ กระดูกอะโพรงกระดูกเนี่ยมันจะกว้างไปเรื่อยๆมันจะเปาะได้หักได้หลังคดหลังงออะไรต่ออะไรสำหรับน้ำหนักมากๆเพราะฉะนั้นควรจะลดแล้วก็บอกเลยว่ามีโรคประจำตัวกลัวจะปากชาปากเบี้ยวปากบิดไม่ต้องกลัวเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะอันเนี้ยมันเป็นผลไม้30 กว่าชนิดเนี่ยผลไม้แล้วก็ หญ้า เพิ่มความหวาน แล้วก็ผลไม้เป็นยาระบาย3ชนิดอันเนี้ย ใครท้องผูก แล้วก็ชอบทานมากมันจะตัดหมด ตัดทานมากเป็นนิสัยอ่ะ แล้วยิ่งได้กาแฟไปโหยิ่งทานหนักอย่าทำแบบนั้น สงสารกระเพาะเพราะร่างกายเราเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้น การเผาผลาญมันน้อยลงเนาะทานให้เป็นนิสัยถ้าอยากลดน้ำหนักเป็นร้อยเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าให้ทานกาแฟก่อนอาหาร1ครั้งก่อนเหมือนอาจารย์เนี่ย ตื่นเช้ามาทานน้ำเนี่ยอาจารย์ทานน้ำเนี่ยเป็นเหยือกเลยนะ แล้วก็ส่วนมากก็สลึมสลือก็อะไรก็แล้วแต่ก็เดินไปที่กาแฟ เปิดน้ำร้อน พอน้ำร้อนได้ที่ก็ชงกาแฟ1ซองเนี่ย ขับถ่ายดีมากดีมากๆแต่ถ้าหากถ้าทานเยอะมันตัดใหญ่เลยนะมันตัดออกนะบอกก่อนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยลดได้ผลแน่ๆการันตีอาจารย์น้ำหนัก60สูง165เอาแค่นี้ทานไปมันก็ไม่ลดกว่านี้ละเพราะมันเซฟละเราอยู่แค่นี้เราไม่กลัวว่าโหทานไปมันจะลดไปเรื่อยๆไม่เราทานอาหารไปมันก็ไปเสริมเพิ่มพลังของเราให้อยู่อิ่มๆอยู่เต็มแต่อันไหนที่เกินมันจะตัดออกอาจารย์พูดได้แค่นี้นะคะ อ่ะ หมดเรื่องพวกนี้ละ ใครอยากได้อะไรหรือว่าเป็นสร้อยข้อมือหรืออะไรก็แล้วแต่อยากได้อะไรก็ทักมาเนาะอยากได้ปีเสียอยากได้ตัวใหญ่อะไรก็ทักมา อ่ะ เลขวิ่งอยู่ตรงไหนล่ะอาจารย์เมื่อกี้ก็หยิบอยู่นะ ด้วยความที่ว่า <laughs> อยากจะบอกเพราะว่าอาจารย์ก็เตือนไปหลายรอบแล้วเขาไม่ฟังอ่ะดื้ออ่ะคนเนี้ย อ่ะอันนี้คือเลขวิ่งนะคะ วิ่งบนนะคะอาจารย์ชอบ4มากเลยนะรอบนี้ไม่รู้เป็นไงก็ลองดูมี4กับ2นะแล้วก็ลองมาก็เนี่ยพี่น้องไขว้เอาก็ได้นะถ้าท่านใดที่ยังไม่อยากเข้า VIP เข้า VIP ถ้าเรามีโอกาสอยากรวยอาจารย์ก็บอกแล้วว่าอยากรวยไม่ต้องรอเข้ามาโทรมาหาอาจารย์ได้อยากรวยไม่ต้องรอค่ะไม่ต้องดูเขารวยแล้วเศรษฐกิจอย่างเงี้ยเอาครอบครัวให้รอดก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเพราะว่าอะไรยังเล่นได้อีกนานรัฐบาลเขายังไม่เลิกกันหรอกค่ะเนาะ มีแต่เขาจะเพิ่มอะไรขึ้นมาเรื่อยๆช้อยขึ้นมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้น อยากรวยอย่ามองเขาเข้ามาถ้ามั่นใจ อาจารย์ อยู่ตรงนี้มา10 กว่าปีพี่น้อง ถ้าไม่ดีจริง ไม่ชัวร์เลขไม่ชัวร์จริงไม่แน่จริง อาจารย์อยู่ไม่ได้ ไม่มีใครติดตามอาจารย์ละค่ะเนาะ ทุกคนเหนียวแน่นไม่เคยหนีกันเลย ขอบพระคุณมากๆ แล้วก็มีอะไรก็มาเตือนกันตลอด แม้บางครั้งก็จะมีข้างนอกบ้างเข้ามา มาแซะมานู่นมานี่ไม่เป็นไร อันนั้นเราให้อภัยเขา บางคนก็จิตไม่ปกติก็มีเนาะ เพราะฉะนั้นไม่ถือสาค่ะ มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะคะ อยากเป็นสมาชิก VIP ก็ตามนี้ 0624513242 แคปเอาไว้นะคะ แล้วก็จะได้หากันเจอเนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เลขพวกนี้พี่เรา อย่าลืม ไม่ค่อยพลาดนะ บอกก่อนไม่พลาดทำยังไงก็ไม่พลาดนะ ไม่พลาด ยิ่งบนนะ ส่วนมากเหลือแค่ อาจจะไม่พลาดก็อาจจะเนี่ย อาจารย์ให้หมดนะ เนี่ย ทุกสูตรเนี่ย เอาไว้ข้างหน้าเลย อ่ะงวดนี้ อาจารย์ให้4กับ2นะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไร แล้วแต่จะพิจารณาเนี่ย อันเนี้ยอยากจะให้เอาเข้าไปให้ไอ้นู่นตัวนู้นตัวนี้มันเยอะแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวให้ไปแล้วเดี๋ยวยิ่งจะเรื่องมาก บางทีให้3ตัวไปแล้ว เดี๋ยวจะเอาตรงนู้นตรงนี้ เอ้าพอให้ไม่ใส่ตรงนี้ให้ทำไมไม่ใส่ให้ไอ้นู่น เรื่องมากไม่ได้นะคะ ชอบอะไรออกมาดูกันบ้างนะ มาช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ้างก็ได้เนาะ แล้วก็ชุดคัดเล่น ชุดคัดเล่นก็บอกพี่น้องก่อนนะ ชุดคัดเล่นเนี่ยมัน ชอบอะไรเอาเลขนั้นคัดเอาไปมี 7-8 ตัวเท่านั้นนะ ถ้ากลับแล้วก็ยิ่งจะเหลือน้อยลงเนาะอ่ะวันนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะเข้าเพจไม่ได้ เพราะว่าเกิน10 กว่านาทีแล้ว วันนี้ลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพดีโชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ